คลิปวิดีโอชุดนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของการใช้คำสั่งจัดเก็บไฟล์ pdf บน Library นะคะ ถ้าผู้ใช้นะคะต้องการเอกสารประกอบการใช้งานเพื่อไปดูนะคะสามารถที่จะดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของห้องสมุดภายใต้เมนู Research Guide นะคะ จะมีเพจ How to use EndNote นะคะ ตรงหน้านี้เนี่ยเราจะมีเอกสารที่สามารถดาวน์โหลดได้ที่เป็น Drive ที่เราแชร์ไว้ให้นะ เข้าไปดูได้นะคะ มันจะเป็นอยู่ใน Drive Google นะคะ แล้วก็ไฟล์มันจะเป็นไฟล์ชื่ออบรม EndNote X7 ปรับปรุง 2563 เวลาเราเข้าไปโหลดเราจะต้องเข้า Account ที่เป็น Google ของมหาลัยก่อนนะคะ เอกสารมันจะอยู่ที่สไลด์ที่ 35 นะคะ เดี๋ยวเราจะดูเนื้อหาจากส่วนนี้ก่อนแล้วก็จะไปดูที่หน้าตาตัวโปรแกรมจริงนะคะ วิธีการใช้คำสั่งจัดเก็บไฟล์ PDF บน Library ของ EndNote เนี่ยเราจะสามารถทำได้ 2 วิธี วิธีแรกจะเป็นกรณีเราใช้คำสั่งดึง Full Text นะคะจากตัวโปรแกรม EndNote เลย โดยที่เราดึงรายการ reference จากฐานข้อมูลออนไลน์ไว้แล้วนะคะ มาเก็บไว้ที่ Library บน EndNote แล้ว แต่ว่าเราต้องการจัดเก็บไฟล์ Full Text ของ reference อันนั้นไว้ที่ EndNote ด้วยนะคะ เราก็สามารถใช้คำสั่งดึง Full Text นะคะ ก็คือ Find Full Text ที่ไอคอนรูปที่เป็นลูกศรสีแดงออกมาจากลูกโลกแล้วก็มีกระดาษสมุดอยู่ด้านหน้านะคะ หรือใช้วิธีไฮไลท์เลือกรายการนั้นแล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือกคำสั่ง Find Full Text แล้วก็ Find Full Text อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าที่ต้นแหล่งนะคะเขาอนุญาตให้ EndNote ดึง Full Text ได้นะคะมันจะดึงไฟล์ Full Text มาเก็บไว้ที่ reference ของเขาเลยนะคะ แล้วก็จะมีคลิปอยู่ด้านหน้าของรายการนั้นนะคะแต่ถ้าต้นแหล่งนั้นไม่อนุญาตให้ EndNote ดึง Full Text มันก็จะดึงไม่ได้นะคะ เราก็ใช้วิธี Save Manual ก็คือที่หน้าผลลัพธ์นั้น เราก็เซฟแล้วก็ไปเก็บไว้ที่ Directory บนเครื่องนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาใช้คำสั่งที่เรียกว่า File Attachment Attach File ก็คือแปะไฟล์ไว้ที่ reference ของเขา อันนี้ถ้าเราเลือกค้นนะคะในเรื่องเกี่ยวกับ นาโนเทคโนโลยีนะคะ ผลลัพธ์มันก็จะแสดงว่า มีเอกสารที่เกี่ยวกับนาโนเทคโนโลยี ที่ไหนบ้าง อาจจะมีอยู่ที่ ห้องสมุดนะคะ สังเกตได้จากมี Go to NU Library นะคะ หรือเป็น e-book ถ้าเป็นลิงก์ไปที่ NU Library แสดงว่าเรามีตัวเล่มจริง นะคะ ถ้ากรณีเรา จะเอาข้อมูลเข้าที่เป็นบทความเรา เลือกเฉพาะ Academic Journal เพื่อที่ว่าเราจะลองดึง Full Text ดูก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นบทความที่ มหาลัยบอกรับเนี่ยเรา มีโอกาสที่จะดึง Full Text ได้นะคะ ยกตัวอย่างพอเราเลือกเฉพาะบทความนะคะ Academic Journal ก็จะเริ่มเจอ ผลลัพธ์ที่ โชว์ว่ามี pdf Full Text อันนี้แสดงว่าเราดู Full Text ได้โดยการ ลองเข้า คลิกไปดูข้างในนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเซฟนะคะไปเก็บไว้ที่เครื่องเราเองได้ วิธีนี้ก็จะเรียกว่าเป็นวิธีการแมนนวลก็คือ คลิกดาวน์โหลด นะคะ แล้วก็ไปจัดเก็บในเครื่องนะคะ เราอาจจะตั้งชื่อสั้นๆ Apply Nano นะคะ แล้วก็ไปเก็บ ไว้ที่ Directory ในเครื่องนะคะ เราอาจจะตั้งชื่อแยกตามวันที่ สมมติว่าเราจะเก็บมันแยกตามวันที่ แล้วก็จำไว้ว่าไปอยู่ที่ Directory นี้วิธีนี้ก็คือวิธี Manual แต่ถ้าเป็นวิธี ที่ อาจจะช่วยอำนวยความสะดวกเรานะคะ ก็คือเราจะต้องโหลด reference นะคะ โดยการ export reference เข้า EndNote แล้วที่ EndNote ก็ไปดึง Full Text นะคะ เดี๋ยวเราจะลอง เลือก Record เพื่อที่จะเข้า EndNote นะคะ ถ้าเป็น ถังข้อมูล EBSCO เราก็จะใช้วิธีเลือก จากโฟลเดอร์สีฟ้า ที่อยู่ด้านหลัง นะคะ โดยพยายามเลือก รายการที่มี PDF Full Text นะคะ ก็คือ แสดงว่าเป็น บทความที่ เราบอกรับนะคะ มันจะโชว์ว่ามี Full Text ให้เราคลิกได้ นะคะ สมมติว่า เราพอใจแล้วนะคะ เราก็ไปดูที่โฟลเดอร์ชั่วคราว เราเลือกไว้ 11 รายการ เราต้องการจะเอาเข้า EndNote ทั้ง 11 รายการ เราก็ติ๊กถูกตรง select all ตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิก export มันจะมาที่หน้า Export Manager นะคะ มันเลือกเอาเข้า EndNote ไว้จาก list แรกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คลิก Save ทีนี้ Reference มันก็จะเข้า EndNote ถ้าเราต้องการที่จะดึง Full Text นะคะ ก็เลือก Highlight ที่รายการนั้นนะคะเราอาจจะเช็คอยู่จากช่องตรงช่อง Preview ดูก็ได้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะคะสมมติว่าเราดึงทีละ 5 รายการแล้วก็ไฮไลท์ที่รายการนั้น แล้วก็กด Shift นะคะ เราสามารถจะเลือกพร้อมกันได้หลาย ๆ รายการ แล้วก็ใช้คำสั่งดึง Full Text นะคะ คลิกที่ Find Full Text สังเกตว่าด้านซ้ายนะคะตรงปลายใต้ Find Full Text มันขึ้นว่า Searching มันกำลัง search หา Full Text อยู่ ถ้าพบ Full Text มันจะขึ้นคลิปข้างหน้ารายการนั้นนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเปิดดูเอกสารที่เป็น Full Text นั้นได้นะคะยกตัวอย่างรายการนี้เราต้องการจะเปิดอ่านเอกสารฉบับเต็มเราก็คลิกเปิดดูได้นะคะ แต่ถ้ากรณีนะคะรายการไหนที่เราใช้คำสั่งดึง Full Text แล้วมันไม่ได้นะคะเราอาจจะใช้วิธีไปที่หน้าผลลัพธ์นะคะเราจะกลับไปที่หน้าเว็บเพื่อดูหน้าผลลัพธ์ที่เราเลือกก็ได้ หรือจะใช้วิธีนะคะสมมุติว่าเราจะดูรายการที่ 3 is the social representation of nanotechnology นะคะของ Brunel นะคะถ้าเรากลับไปที่หน้าผลลัพธ์อยู่ record ไหนนะคะดู record นี้เราอาจจะใช้วิธีคลิกที่ PDF Full Text ตรงนี้แล้วก็ save อันนี้ก็คือใช้วิธี manual นะคะ เราอาจจะ copy ชื่อคร่าวๆไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ คลิก ดาวน์โหลด paper แล้วก็ตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่อตามชื่อบทความสั้นๆ เพื่อที่ว่าเราจะได้ เรียกดูได้ง่ายๆนะคะ เราก็ไปเก็บไว้ที่ directory pdf ตามวันที่นะคะ หรือ คลิกลิงก์จาก record บน Endnote เลยก็ได้ สมมุติว่าเป็น รายการที่ 4 นะคะ เราไม่ไปที่เว็บไซต์ของ EBSCO แต่ว่าเราจะดูจากข้างในนี้เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในนะคะ มันจะมีลิงก์ไปที่หน้า paper นั้นนะคะ หรือหน้าผลลัพธ์นั้นนะคะ คลิกที่ Search EBSCOhost มันก็จะไปที่ หน้าผลลัพธ์ที่เจอ บทความนั้น แล้วเราก็ใช้วิธี คลิก pdf Full Text ตรงนี้นะคะ แล้วก็เซฟแบบวิธี manual ก็ได้ นะคะ ก็คือ เราเข้ามาจาก หน้าเพจของฐานข้อมูลหรือเข้ามาจากลิงก์ที่อยู่บน reference บน Endnote ได้ทั้งสองอย่างนะคะ ทีนี้เรามีที่เก็บแล้วนะคะ แต่ว่าเรา จะให้ Record นั้นนะคะ มันมี PDF นะคะเราอาจจะใช้วิธี ไปที่ Field ข้างในของ reference นั้น แล้วก็ไปที่ File Attachment คลิกขวา File Attachment Attach File นะคะ บทความนี้นะคะอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ชี้ไปที่ รายการนี้แล้วก็คลิก Open นะคะ แล้วเราก็ให้มันเซฟ อีกวิธีก็คือคลิกไปที่ข้างหน้าหรือข้างหลัง record นี้นะคะ มันจะเซฟให้เลย เซฟให้เลยนะคะ รายการที่เรา attach ด้วยวิธีของเราเอง ก็จะ มีคลิปอยู่ข้างหน้านะคะ